สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า ต้อนฮับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวดีประเทศไทย บ่อู้บ่ได้ เรื่องน่าสนใจ๋ตี้คนไทยควรฮู้เจ้า
ติดตามรายการเฮาได้นะครับ ตางดิจิทัลทีวีหมายเลข 11 นะครับ มีข่าวดีจากรัฐบาลครับ มานำเสนอมาฝากกับคุณผู้ชมกั๋น ช่วงละเกิ่งชั่วโมงตวยกั๋นนะครับ ตึงต๋อนบ่าย และก็ต๋อนเมื่อคืนนะครับ วันนี้ครับจะมีเรื่องของก๋านป้องกั๋นตั๋วเก่าจากฝุ่น PM 2.5 ครับ จะมีวิธีก๋านป้องกั๋นอย่างใด เดี๋ยวจะได้มาติดต๋ามผ่อกอยกั๋นครับ
เจ้า แล้วก็เรื่องของยอดก๋านจับบุหรี่ไฟฟ้าต๋อนนี้ถือว่ายอดพุ่งขึ้นนักเหลือในปี๋ 2567 เดี๋ยวมาติดต๋ามกั๋นเจ้า
เริ่มต้นไปผ่อข้อสั่งก๋านของนางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรี ถึงเรื่องของก๋านฮับมือภัยพิบัติเหตุแผ่นดินไหวครับ ต๋อนนี้นายกรัฐมนตรีก็ได้มีก๋านมอบหมายงานและก็สั่งก๋านหื้อหลายๆ กระทรวงนะครับ โดยเฉพาะกระทรวงก๋านต่างประเทศครับ หื้อกระทรวงก๋านต่างประเทศนะครับ ขอหื้อเร่งปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศนะครับ ตี้มีความพร้อม ซึ่งอยู่ในแนวแผ่นดินไหว บ่ว่าจะเป๋นตางญี่ปุ่น ตางนิวซีแลนด์ หรือบางประเทศในสหภาพยุโรปนะครับ แล้วก็อิสราเอลครับ มอบหื้อกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ต้องไปวางแผนฮับมือภัยพิบัติ และอุบัติเหตุขนาดใหญ่ หรืออุบัติภัยสำคัญเกี่ยวกับหื้อก๋านบริการตางด้านสาธารณสุข สั่งก๋านหื้อกระทรวงก๋านท่องเที่ยวและกีฬาครับ เฮ่งสื่อสารหื้อกับนักท่องเที่ยวว่า สถานการณ์ประเทศไทยบ่าเดี่ยวนี้ปิ๊กเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว สามารถเดินตางมาแอ่วได้ มอบหื้อกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ระดมนักวิชาการด้านธรณีวิทยาเพื่อรวบรวมข้อมูล จัดทำข้อเสนอแนะและมาตรการตี้ถูกต้องปลอดภัย รวมถึงก๋านกวดสอบอุปกรณ์เตือนภัยตี้สามารถว่าใจ๊ก๋านได้อยู่ก่อ
เจ้า ทั้งหมู่โครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ ทั้งทางบก ทางเรือ ทางอากาศเจ้า ก็ต้องมีการตรวจสอบกั๋นว่าจะมีความแข็งแรง รองรับได้มากน้อยแค่ไหน และ กสทช. ก็ยังรายงานเรื่องของแผนปฏิบัติการในการผ่านทางสถานีโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยตวยนะ
แล้วก็แหมอันนึ่งก็คือกระทรวงศึกษาธิการอย่างตี้บอกนะครับว่าจากนี้ต่อไปก็ต้องมีหลักสูตรนะครับ ทุกระดับจั้น วิธีการป้องกันเรื่องของเหตุแผ่นดินไหว อันเนี้ยง่ายๆ ต้องไปดูจากญี่ปุ่น
แม่น
ญี่ปุ่นเปิ้นก็สอนละอ่อนเปิ้นมาดี ซึ่งบ้านเฮาเนี่ย ถ้าสังเกตได้ก็จะมีบางโรงเรียน
เจ้า
ส่วนใหญ่ก็จะเป๋นเอกชนอย่างเงี้ยเนาะ แม่นละ ตี้เปิ้นก็จะแบบ เจ้า ก็จะเน้นสอนเรื่องนี้
หลักสูตรนี้
ถามว่าโรงเรียนของรัฐสอนก็สอนนะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป๋นสอนแบบถ้าเกิดไฟไหม้เนี่ยจะใด
เจ้า
หนีจะใด แล้วมีวิธีก๋านป้องกั๋นบ่หื้อสำลักควันจาใดแต่จากนี้ผ่อเรื่องของก๋านซ่อมแผนไฟไหม้ละก็คงจะเสริมเรื่องแผ่นดินไหวเข้าไปตวย
เจ้า แม่นแล้ว อย่างองค์กรเฮาเดี๋ยวก็จะต้องมีก๋านซ้อม
ครับ ครับ
ฮับมือแผ่นดินไหวในเร็วๆ นี้ตวยนะเจ้า ส่วน ปภ. เองเจ้าก็เป๋นแหมนึ่งหน่วยงานตี้เป๋นหน่วยงานหลักเจ้าในก๋านดูแลเรื่องของสาธารณภัย รวมไปถึงเรื่องของแผ่นดินไหวตวย ต๋อนนี้ตังรองอธิบดีกรมป้องกั๋นและบรรเทาสาธารณภัย มาเป๋นประธานในก๋านจัดประชุมเจ้า เพื่อปรับปรุงแผนแม่บทป้องกั๋นและบรรเทาจากแผ่นดินไหวและอาคารถล่มเจ้า ก็มีก๋านฮับฟังความคิดเห็นจากผู้แทนหน่วยงานกู้ภาคส่วนเลย ในก๋านจัดก๋านความเสี่ยงจากภัยแผ่นดินไหวและอาคารถล่มเจ้า
ซึ่งก็จะเป๋นแผนระยะยาวตวยเนาะนะครับ เจ้า ตั้งแต่ปี๋นี้ 2568 ครับ จ๋นเถิงปี๋ 2570 ครับ
เจ้า
คณะทำงานเฉพาะกิจก็จะต้องมาพิจารณากั๋นแหมเตื้อนึ่ง เพื่อนำไปปรับปรุงแผนแม่บทหื้อมีความสมบูรณ์นักยิ่งขึ้น และหลังจากนี้นะครับ ก็จะนำแผนแม่บทดังกล่าว เสนอต่อคณะอนุกรรมการบูรณาการจัดการความเสี่ยงภัยจากแผ่นดินไหวและก็สึนามิ หื้อความเห็นชอบต่อไปตวยเหมือนกั๋นนะครับ ก็เฮาบ่ได้เยียะจาอี้ เพราะว่าถือว่ามันรุนแรงเสียหายนัก
แม่นละ
เนาะ เจ้า ก็เลยจ๋ำเป๋นได้ต้องมาแบบทำแผนแม่บทแหมขึ้นมาแหมใหม่
แม่น อย่างจังหวัดตี้อยู่ใก้ทะเลอะ แผ่นดินไหวมันก็ส่งหื้อเกิด
ครับ
สึนามิได้ อันนี้ก็ต้องมีก๋านวางแผนกั๋นใหม่ แล้วก็ซ้อมแผนกั๋นบ่อยๆ ตวยนะเจ้า
ไปผ่อเรื่องของก๋านเยียะบุหรี่ไฟฟ้า คุณผู้ชมครับ สถิติตี้ตางด้านของนางสาวจิราพร สินธุไพร รัฐมนตรีประจ๋ำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็ได้ติดต๋ามก๋านแก้ปัญหาก๋านแพร่ระบาดของบุหรี่ไฟฟ้า ฮ่วมกับ 20 หน่วยงานตี้เกี่ยวข้องนะครับ ถือว่าเป๋นข้อสั่งก๋านแหมข้อนึ่งของตางนางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรีครับ ต๋อนนี้นะครับ เฮาก็ได้มีก๋านควบคุมก๋านแพร่ระบาดของบุหรี่ไฟฟ้าครับ ตึงระยะเร่งด่วน ตึงระยะสั้น และก็ตึงระยะยาวครับ ซึ่งตี้ผ่านมานะครับ ปะว่าสถิติก๋านจับกุมก๋านกระทำผิดเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้า ถ้านับตั้งแต่ย้อนไปเมื่อวันตี้ 26 กุมภาพันธ์ เถิงต้นเดือนตี้ผ่านมาก็คือ 2 เมษายนครับ สามารถยับได้ตึงหมด 2,236 คดี ยึดของกลางได้ล้านป๋ายชิ้นตวยกั๋นครับ มูลค่านะครับ ความเสียหายอยู่ตี้ 295 ล้านบาทป๋ายตวยกั๋น ซึ่งถือว่าเป๋นก๋านจับกุมได้นักกว่าปี๋ตี้ผ่านมา ปี๋ 66 นะครับปี๋
เจ้า
66 ยับได้ 959 คดี ปี๋ตี้ผ่านมา 67 ยับได้ 2,142 คดีครับ
ขณะตี้ภายหลังต๋อนนี้ก็เปิดหื้อประชาชนแจ้งเบาะแสบุหรี่ไฟฟ้าได้แล้วนะเจ้า ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐตั้งแต่เดือนมีนาคมเป๋นต้นมา ก็ปะว่ามีก๋านแจ้งเบาะแส ก๋านลักลอบจำหน่ายขึ้นมา 5,000 กว่าเรื่องตวยกั๋น รวมไปถึงก๋านจัดจำหน่ายในร้านออนไลน์ตวยเจ้า ซึ่งต๋อนนี้ตางกองบังคับก๋านปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับก๋านคุ้มครองผู้บริโภค เปิ้นก็อยู่ระหว่างก๋านกลั่นกรองข้อมูล เนื่องจากช่วงแรกเนี่ยข้อมูลตี้ได้ฮับแจ้งมายังบ่ครบถ้วน ถ้าครบแล้วก็จะส่งต่อหื้อตำรวจ และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบต่อไปเจ้า
ก็ต้องเข้มงวดกั๋นต่อไปนะครับ ก็ถือว่าเป๋นวาระแห่งชาติละสำหรับเรื่องของก๋านปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้านะครับ
เจ้า ไปดูเรื่องของก๋านพัฒนาเทคโนโลยีดิจิทัลกั๋นพ่อง บ่ใจ้ว่าเฮาพัฒนาแค่ในประเทศนะเจ้า ต๋อนนี้มีก๋านยกระดับบูรณาการระหว่างประเทศเพื่อนบ้านตวย ระหว่างไทยกับลาวเจ้า ต๋อนนี้ก็มีก๋านฮ่วมกั๋นพัฒนาความร่วมมือด้านดิจิทัล หกด้านตวยกั๋นเจ้า บ่ว่าจะเป๋นเรื่องของตี้ตาง สปป.ลาว เปิ้นสนับสนุนไทยในก๋านลงสมัครฮับเลือกตั้งต๋ำแหน่งสมาชิกสภาบริหารและสมาชิกสภาปฏิบัติก๋านไปรษณีย์เจ้า ก๋านส่งเสริมด้านสตาร์ทอัพของกระทรวงดีอี และจัดทำข้อเสนอ SME สตาร์ทอัพต่างๆ ในภาคก๋านผลิตของ สปป.ลาวเจ้า
ครับ นอกจากนั้นก็จะมีก๋านพัฒนาด้านทักษะดิจิทัลนะครับ ซึ่งตางกระทรวงดีอี กระทรวงต่างประเทศ ก็จัดทำข้อมูลเสนอโครงการเพื่อพัฒนาทักษะด้านดิจิทัลของผู้ประกอบการ SME สตาร์ทอัพนะครับ และก็บุคลากรภาคการผลิตใน สปป.ลาว แหมตวยนะครับ
เจ้า มีความร่วมมือด้านสถิติตวย เพื่อที่จะส่งเสริมระบบสถิติด้านเทคโนโลยีการสื่อสาร นะ ความร่วมมือเรื่องของอาชญากรรมออนไลน์ตวย และเรื่องของการใจ๊ดาวเทียมในการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 เจ้า ก็ถือว่าเป๋นเทคโนโลยีตี้มันใจ๊ประโยชน์ได้แต๊ๆ
ครับ
เนาะ โดยเฉพาะเรื่องของการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 เจ้า
ปิดท้ายกั๋นในช่วงนี้คุณผู้ชมครับ ไปผ่อเรื่องของก๋านปิดเว็บพนันตี้ผิดกฎหมายคุณผู้ชม ในช่วงเกิ่งปี๋แรกของเฮาเนี่ยนะครับ ต๋อนนี้ก็ปิดไปแล้วกว่า 100,000 เว็บตวยกั๋นนะครับ เป๋นเว็บพนันออนไลน์ครองแชมป์นักตี้สุดนะครับ ก็รัฐบาลเดินหน้าลุยจับอย่างต่อเนื่องครับ เป๋นข้อมูลมาจากนางสาวศศิกานต์ วัฒนาจันทร์ รองโฆษกประจ๋ำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้แจ้งมานะครับ ว่าต๋อนนี้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมครับ ก็ได้เดินหน้าปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ บ่ว่าจะเป๋นเพจ บ่ว่าจะเป๋นเว็บไซต์ตี้ผิดกฎหมายทุกรูปแบบ เพื่อเป๋นก๋านตัดช่องตางก๋านก่ออาชญากรรมตี้สำคัญของกระบวนก๋านมิจฉาชีพครับ
เจ้า โดยตั้งแต่เดือนตุลาคมปี๋ตี้แล้วไปจ๋นเถิงมีนาคมตี้ผ่านมา กระทรวงดีอีปิดกั้นไปแล้วนะเจ้า กว่า 100,000 กว่ารายก๋าน เพิ่มขึ้น 1.62 เท่าตั๋วจากช่วงเดียวกั๋นของปี๋ตี้แล้ว ก็ถือว่านักขนาดเจ้า ทั้งนี้ก็แจ้งเบาะแสเกี่ยวกับเว็บไซต์ผิดกฎหมาย หรือพนันออนไลน์ได้ตี้สายด่วน 1111 ตลอด 24 ชั่วโมง หรือแอดไปตี้ LINE ID Anti Fake News Center หรือเว็บไซต์ www.antifakenewscenter.com เจ้า
ขนาดเปิ้นพยายามปิดไปแล้วนะมันก็ยังมีแบบหลงมาอยู่ซะเตอเฮากำลังดูคลิปอันอย่างสักอย่างหนึ่งมันก็จะตัดมาเลย
แม่น
แอดเลยได้เงินทันทีอันนี้มันก็จะสปะอย่างก็
เจ้า
ถอยๆถอยๆก่อยๆทยอยปิดไปอย่างต่อเนื่องเหมือนกัน
แม่นยังเฮาไปคอมเมนต์เนาะเพจที่เฮาติดตามอยู่
ครับ
ก็จะมีคอมเมนต์ต่อเฮาว่าเข้าไปในลิงก์นี้สิ อันนี้อันตรายนะเจ้า
ย่างกันก่อนคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวช่วงหน้าจะมาพอวิธีการป้องกันฝุ่นจาก PM 2.5 วิธีการดังกล่าวมีอะไรอย่างกันพองช่วงหน้ามาติดตามกันข่าวดีประเทศไทยครับ
เกี่ยวข้าวแล้วก็เหี่ยวเบอะเหี่ยวเบอก่อนจะเผาเนอะปัญหาเรื่องฝุ่น PM 2.5 แถมเหมาะ ถ้าบ่เผาก็เหี่ยวเบอะตึกลักเสียงทายปะเผาบ่เผา เผาเฮ้บ่เผา เผาอ๋อเผาก็เผาเฮ้โอ้เห็นมีไฟไฟไฟอยู่ข้างหน้าอ๋อเผาโอ้โหไปไปไปแก้วคงลง
ไอ้บ้ามไอ้บ้ามจะเผาอย่างแน่
ก็มันเหี้ยเบอะเหี้ยเบอร์เนี่ย
ไอ้บ้ามมาหูการประเด็นว่าเปิ้นห้ามเผากันนะไอ้บ้ามหูกับฝุ่นควัน PM 2.5 มันนักอย่า
โอ้แต่มันนักขี้เหี้ยมันนัก
แล้วเผาเนี่ยไอ้บ้ามหูก่อแทนที่ไปก่อเขาเกิดประโยชน์ได้หลายอย่างไอ้บ้ามหูก่อแบบหมดเนี่ยมันสามารถก่อประโยชน์ได้นะ
อ๋อแล้วเปิ้นเนี่ยใดล่ะ
นี่หนึ่งไอ้สามารถเอาไปแปลงอาหารซอสได้
อืม
สองไอ้สามารถเอาไปแปลงปุ๋ยหมักได้
เออ
สามไอ้สามารถเอาไปแปลงพลังงานชีวมวล
พลังงานชีวมวลสะอาด
แม่นลดการก่อให้เกิดค่าฝุ่น PM 2.5 ได้ตัว
อ๋อ
แล้วเขอมาเผาอย่างเงี้ยบ่มบ่มบ่มเนี่ยไปถูกยายไอ้
เอ๊ะบ่ต้องห่วงบ่เผาละ บ้านเฮาก็จะบ่มีฝุ่น PM 2.5 พืชผักก็จะดี สัตว์ก็จะได้กิน พลังงานสะอาดก็ได้ใจ นักท่องเที่ยวก็จะหลั่งไหลมาแถม
ม่วนนะกันนี้เนาะ
โอ้ยอย่างนี้กะขอบคุณเนอะลูกหลานเนอะขอบคุณเนอะ
ขอบคุณเนอะไอ้เนอะที่บ่เผานะขอบคุณที่บ่เผาเจ้า
โอ้โหเป็นว่ามันเกิดประโยชน์นักเนาะอย่างอี้บ่ได้
อย่าเผาเศษวัสดุในไร่นา เปลี่ยนให้เป็นพลังงานและปุ๋ย เพื่ออากาศที่สดใสของพวกเราทุกคน
นักศึกษารู้ไหมคะว่า ประชาคมอาเซียนของเรามีความร่วมมือกันหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษา สาธารณสุข การป้องกันภัยพิบัติ และอีกหลากหลายด้านเลยค่ะ
Hai semua. ជំរាបសួរ
Assalamualaikum.
Terima kasih.
မင်္ဂလာပါ
Mabuhay.
ไม่ว่าจะชนชาติใดเราคือประชาคมอาเซียน จึงเกิดความร่วมมือเพื่อการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ การคุ้มครองและสวัสดิการสังคม สิทธิและความยุติธรรมทางสังคม ความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อม การสร้างอัตลักษณ์อาเซียน และการลดช่องว่างการพัฒนา
เนื่องจากว่าไอ้หมอกควันพิษข้ามแดนมีการร่วมมือในระดับประเทศ รวมถึงระดับภูมิภาคในการจัดการปัญหาเหล่านี้ ผมเชื่อว่าในที่สุดมันจะจัดการได้ นั่นคือการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและร่วมมือกันอย่างจริงจังในกรอบของอาเซียน
ในช่วงระหว่างที่เกิดเหตุการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดในทั่วโลกนะครับ ได้ให้การสนับสนุนช่วยเหลือในเรื่องของวัสดุครุภัณฑ์ทางการแพทย์สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ในประเทศเพื่อนบ้าน เฝ้าระวังควบคุมป้องกันโรคติดต่อชายแดน แต่ในอนาคตข้างหน้าแล้วเนี่ยจะเป็นการสาธารณสุขนำทางการทูต เพื่อให้เกิดในเรื่องของความสัมพันธ์ความร่วมมือระหว่างประเทศในอนาคต
ร่วมขับเคลื่อนอาเซียน ส่งเสริมความร่วมมือ นำพาอาเซียนสู่ความก้าวหน้ารุ่งเรือง
ติดตามรับชมรายการข่าวดีประเทศไทยนะครับ ตางดิจิทัลทีวีหมายเลข 11 ครับ เรื่องของพิษภัยฝุ่น PM 2.5 มันอันตรายแต๊ๆ เลยนะครับคุณผู้ชม โดยเฉพาะอย่างแม่ญิงต๊องตี้เปิ้นบอกไว้นะครับ ว่าถ้าคุณแม่ได้ฮับฝุ่น PM 2.5 นักๆ อาจจะหื้อเกิดอาการแท้งลูกได้
เจ้า
ละอ่อนอาจจะบ่แข็งแฮง อาจจะมีการเกิดลูกก่อนกำหนดได้ตวยเหมือนกั๋น อันนี้แค่เฉพาะแม่ญิงต๊องนะ บ่รวมถึงละอ่อนน้อยหรือว่าผู้สูงอายุครับ ทีนี้เฮาจะมาผ่อกั๋นแล้วครับ เรื่องของการป้องกั๋นตั๋วเก่าจากฝุ่น PM 2.5 มีวิธีก๋านจาใดพ่อง ไปผ่อได้จากคลิปนี้เลยครับ
PM 2.5 หรือฝุ่นละอองขนาดเล็กเป็นปัญหาของประเทศไทยที่สำคัญในช่วงที่ผ่านมานะคะ มารู้จัก PM 2.5 ก่อน PM มาจากคำว่า particulate matters ก็คือเป็นอนุภาคของฝุ่นละอองขนาดเล็ก ซึ่ง 2.5 ก็คือขนาดอนุภาคของฝุ่นละอองนะคะ เนื่องจากเป็นฝุ่นละอองที่ขนาดเล็ก มันเลยสามารถเล็ดลอดผ่านเส้นขน หรือว่าผ่านเยื่อบุของจมูกเข้าสู่ถุงลมปอด แล้วก็เข้าสู่กระแสเลือดได้ง่าย ซึ่งก็จะส่งผลอันตรายต่อสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งระบบทางเดินหายใจ แล้วก็ระบบหัวใจและหลอดเลือด เกิดจากหลายสาเหตุด้วยกันนะคะ ทั้งจากการกระทำของมนุษย์ การเผาป่า การเผาพืชผลทางการเกษตร จากการจราจร ฝุ่นควันจากท่อไอเสีย การเผาไหม้ เพลิงไหม้ในส่วนของโรงงานอุตสาหกรรม รวมถึงกิจกรรมสำคัญๆ ของมนุษย์ประจำวันก็สามารถเป็นสาเหตุที่ให้เกิดฝุ่นละอองได้ ไม่ว่าจะเป็นการสูบบุหรี่ การจุดธูป หรือว่าฝุ่นจากเครื่องถ่ายเอกสารที่เราซีร็อกซ์กันนะคะ อีกปัจจัยหนึ่งก็คือจากธรรมชาติ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นจากสภาพภูมิอากาศ ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความกดอากาศที่สูงขึ้น รวมถึงสภาพลม หรือการเคลื่อนตัว หรือมีการผกผันของอุณหภูมิ ทำให้ระบบอากาศปิด ฝุ่นไม่สามารถที่จะลอยตัวสูงขึ้นได้ ก็จะทำให้เกิดการสะสมของฝุ่นละออง ตรงนี้ก็จะเป็นสาเหตุที่จะทำให้เกิดฝุ่นละออง PM 2.5 เวลาที่เราสัมผัสกับฝุ่นละออง PM 2.5 ก็อาจจะทำให้เกิดอาการแสบตาเคืองตา ระคายเคืองตา น้ำตาไหล หรืออาจจะมีอาการไอ มีเสมหะ หอบ หรือว่าอาการต่างๆ ที่ตรงนี้เป็นมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่เราต้องเฝ้าระวัง หรือว่าต้องดูแลเป็นพิเศษ ก็พวกที่มีโรคประจำตัวเหล่านี้ละค่ะ รวมถึงหญิงตั้งครรภ์ คนสูงอายุ หรือว่ากลุ่มเด็กเล็ก ๆ นะคะ อันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ อย่างแรกเลยที่ประชาชนต้องรับรู้รับทราบคือก่อนออกจากบ้านในช่วงที่มีค่าฝุ่นสูงๆเนี่ยเราต้องมีการเช็คหรือว่าตรวจสอบคุณภาพดัชนีอากาศของแต่ละวันก่อนที่เราออกจากบ้าน อย่างที่2ก็คือหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราก็ต้องใช้หน้ากากที่ถูกต้องและเหมาะสม ก็คือเป็นหน้ากากที่ป้องกันฝุ่นละออง ถ้าเลี่ยงไม่ได้เราก็ใส่หน้ากากป้องกัน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือประชาชนทุกคนจะต้องช่วยกันลดแหล่งกำเนิดมลพิษแล้วก็ลดการเผาไหม้ลดการเผาพืชผลทางการเกษตร รวมถึงลดกิจกรรมต่างๆนะคะ ฝากไว้เท่านี้ค่ะ 3คำสั้นๆที่อยากจะฝากไว้นะคะ รู้ ลด เลี่ยง รู้ต้องรู้หรือว่าตรวจเช็คคุณภาพอากาศก่อนทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน เลี่ยงก็คือเลี่ยงที่จะเข้าไปในสถานที่หรือกิจกรรมที่อาจจะมีฝุ่นนะคะเพื่อลดการสัมผัสฝุ่น แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้เราก็ต้องสวมหน้ากากป้องกันที่สามารถป้องกันฝุ่น PM 2.5 ได้นะคะ สุดท้ายลดก็คือมาช่วยกันลดแหล่งกำเนิดมลพิษ ไม่ว่าจะเป็นการเผาพืชผลทางการเกษตร หรือว่าการเผาไหม้ต่างๆนะคะ ลดการใช้ยานยนต์หรือว่าทางเรื่องของการใช้ยานพาหนะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ฝากไว้นะคะ รู้ลดเลี่ยงค่ะ โรคร้ายๆวัยทำงานป้องกันได้ค่ะ
ก็อย่างตี้อันเปิ้นบอกไว้ตะกี้นะครับ อย่างดีก็คือบ่เยียะหื้อมันมีฝุ่น PM 2.5 เพิ่มขึ้นด้วยก๋านบ่เผา แล้วก็บ่ใจ้แค่บ่เผาอย่างเดียวครับ รถใผตี้มันเก่า มันอาจจะเยียะหื้อเป๋นฝุ่น PM 2.5 ได้ ก็เอาไปกวดสภาพ ไปเช็ค ไปซ่อม ไปแป๋งหยังหื้อมันแบบบ่ได้เกิดหื้อเป๋นควันดำ PM 2.5 ได้
แม่น แล้วก็เรื่องของเครื่องฟอกอากาศ อันนี้ช่วงนี้จ๋ำเป๋นต้องมีนะเจ้า เพราะว่าถ้าบ้านไหนมีคนเฒ่าเนาะ มีละอ่อน มีกลุ่มเปราะบาง ก็ควรจะต้องมีอย่างน้อยบ้านละหนึ่งเครื่อง หรือว่าจะมีก๋านแบบเป๋นเครื่องฟอกอากาศแบบผลิตเองอี้ก็มี สามารถเข้าไปดูในยูทูบจากหน่วยงานต่างๆ ได้เจ้า
ไปผ่อแหมนึ่งข่าวดีครับ จากสำนักงานประกันสังคมนะครับ กำว่าสูญหายเกยได้ยินกั๋นก่อ แต่ถ้าศัพท์ของตางประกันสังคมเนี่ย กำว่าสูญหายเปิ้นหมายถึงอะหยัง เป๋นเกี่ยวกับก้าจ้างก่อกับอะหยังก่อ ไปผ่อได้คลิปนี้เลยครับ
พี่พี่พี่ตื่นนะครับ
ผมไม่ได้หลับนะครับ
ผมเข้าใจ งานพี่เยอะนะครับ พี่รู้อะไรไหมครับ ถ้าลูกจ้างตายหรือสูญหายระหว่างการทำงานให้กับนายจ้าง หรือมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าการประสบอันตรายหรือสูญหายเกิดจากการทำงานให้กับนายจ้าง และเหตุอันตรายนั้นเชื่อได้ว่าเป็นเหตุที่ทำให้ลูกจ้างถึงแก่ความตาย และต้องสูญหายเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 120 วัน นับตั้งแต่วันที่เกิดเหตุ ผู้มีสิทธิตามกฎหมายจะได้รับค่าทดแทน 70% ของค่าจ้างรายเดือนเป็นระยะเวลา 10 ปี
เอ้า พี่จะหนีไปไหนเนี่ย เดี๋ยวพี่จะไปไหนเนี่ย พูดเป็นลางเลยนะพี่ เอะอะก็สูญหาย เอะอะก็ตาย พี่รู้ไหมผมเป็นลูกใคร เดี๋ยวผมจะ เอ๊ะ ประตูไม่ได้เปิด
แล้วพี่รู้ไหมครับ ว่าพี่สูญหาย
ตอนนี้ก็เริ่มรู้แล้วครับ
พี่หลับในขับรถชนข้างทางแล้วก็ตกเขาสูญหาย และข่าวร้าย พี่ตาย
นี่ผมตายแล้วยังไม่มีใครเจออีกเหรอครับ ซวยซ้ำซวยซ้อนจริง
แต่ไม่เป็นไรครับ ครอบครัวของพี่สามารถรับเงินทดแทนได้จากกองทุนเงินทดแทนครับ
ๆ ขอบคุณนายจ้างที่จ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนเงินทดแทน เยี่ยมจริง
ใช่เยี่ยมไปเลยครับ สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามช่องทางติดต่อทั้งหมดนี้ครับ กู้ภัยมาแล้วครับ นายจ้างอุ่นใจ ลูกจ้างปลอดภัยด้วยกองทุนเงินทดแทน
อันนี้ก็ว่าสูญหายนะครับก็ภายใน 120 วัน
เจ้า
หรือก็ประมาณราวๆ3 เดือน ก็ตีเป็นสูญหายไปเลย
เจ้าก็คือ
ครับเพิ่นก็จะโอนเงิน
โอนเงินให้ทันที
เข้ากองทุนให้ทายาทให้ครอบครัวได้ทันทีเหมือนกัน
เจ้าก็คือผ่านพร้อมเพย์
ครับ
นี่เลยก็ถือว่าสะดวกสบายสำหรับคนที่มีสิทธิ์เรื่องของประกันสังคมนะเจ้าปาไปดูเรื่องของไซเบอร์เช็คกันพ้องไซเบอร์เช็คเป็นจะใดดูแลความปลอดภัยให้คุณได้จะใดไปพอได้จากคลิปนี้เจ้า
มีแผน5กลลวง หลอกทำงานชายแดน สุดท้ายแล้วตกเป็นเหยื่อค้ามนุษย์
สวัสดีค่ะ คุณได้รับรางวัลเงินสด 1 ล้านบาทจากการสุ่มของระบบ กรุณากดเลขบัญชีเพื่อยืนยันการรับสิทธิ์ด้วยค่ะ
เป็นล้านเลยเหรอพี่ หยุดก่อนนะครับ คุณกำลังจะโดนหลอก
โดนหลอกอะไรไม่เชื่อหรอก พูดไปเรื่อย
ไม่มีใครหลอกคุณหรอกค่ะ กดเลขบัญชีให้ฉันเลยค่ะ กดเลยนะ กดเลย
หยุดเดี๋ยวนี้นะครับ ไม่เชื่อใช่ไหม งั้นดูนี่ นี่ไง มิจฉาชีพชัดๆ
เกือบไปแล้ว
เซ็งว่ะ เหยื่อรู้ตัวอีกแล้ว
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับ คุณมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีฉ้อโกงครับ
ฮะ
ถ้าจะขนาดนี้ก็โหลดแอป CyberCheck เถอะครับ CyberCheck แอปพลิเคชันที่จะช่วยคุณคัดกรองมิจฉาชีพจากเบอร์โทรปริศนาที่โทรเข้ามา รวมทั้งใช้ตรวจสอบเลขบัญชีธนาคารก่อนจะโอนเงิน เพียงแค่นำเลขบัญชีไปกดโทรออก โดยใช้ฐานข้อมูลโดยตรงจากระบบรับแจ้งความออนไลน์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เมื่อติดตั้งแอปพลิเคชันครั้งแรกแล้ว สามารถปิดแอปได้ โดยแอปจะทำงานเมื่อมีสายโทรเข้า หรือโทรออก และจะช่วยตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์ หรือหมายเลขบัญชีธนาคารที่มีการแจ้งความดำเนินคดีหรือร้องเรียน สามารถตั้งค่าเลือกบล็อกเบอร์สีเหลือง เบอร์สีแดงได้อัตโนมัติ ระบบจะคัดกรอง SMS และลิงก์ที่มีความเสี่ยง แอปพลิเคชัน CyberCheck ยังรวมลิงก์สำหรับการดำเนินการเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีต่างๆ เช่น ระบบรับแจ้งความออนไลน์ และฟังก์ชันสายด่วน 1441 สามารถค้นหาในแอปดังกล่าวเพื่อตรวจสอบหมายเลขบัญชีและหมายเลขโทรศัพท์
รับสายก็ปลอดภัย ก่อนโอนเงินเช็กได้เพียงกดโทรออก
ก็ต้องเช็คให้ดี ต้องผ่อให้ดีแต๊ๆ นะคุณผู้ชม ตึงวันนี้เนาะ อันตรายขนาดเลย
เรื่องของการฮับโทรศัพท์ เรื่องของการกดลิงก์ต่างๆ นะเจ้า ตอนนี้อันตรายมาก เพราะว่าตอนนี้ทุกหน่วยงานของภาครัฐ หรือแม้กระทั่งธนาคารเปิ้นยืนยันแล้วว่าจะบ่มีการส่ง SMS เป๋นลิงก์ใดๆ มาหื้อนะเจ้า
ครับ ต้องระวังต้องผ่อกั๋นหื้อดีตวยกั๋นละกั๋น ทุกครั้งต้องมีเอ๊ะไว้เสมอครับ แม่น ด้วยความห่วงใยนะครับ จากรายการข่าวดีประเทศไทยครับ บ่อู้บ่ได้เรื่องน่าสนใจ๋ตี้คนไทยควรฮู้ เฮาจะปะกั๋นใหม่ในวันและเวลาเดียวกั๋นนี่ ดิจิทัลทีวีหมายเลข 11 วันนี้เวลาเสี้ยงแล้วครับ ผมเอกนรินทร์ ใจมโนครับ
ข้าเจ้านัสจันทร์ปัญญา พร้อมทีมงาน NBT เจียงใหม่ และท่านผู้ชมไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ